สวัสดีครับ วันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ มาอยู่ในรถ คือผมก็รอคุณเมีย จ่ายตลาดนะครับ ส่วนตัวผมก็ เลยไม่ได้ดับเครื่องรถ เพื่อที่ว่าจะให้มันเดินเบา ให้แบตมันได้ชาร์จหน่อย เพราะว่า ปกติเนี่ยออกจากบ้านมาส่งของนะครับ ก็คือออกจากมา ออกจากบ้านมาเนี่ย มาที่เคอรี่เนี่ย มันก็จะอยู่ประมาณ ไปกลับยังไม่ถึงโลอะครับ คราวนี้ไอการขับแบบอย่างเงี้ย ใช้น้อยๆแบบเนี้ย แบตมันก็พังเร็วครับ ขมงเขม่าอะไรก็เยอะด้วย อืม คือเครื่องมันยังไม่ได้ทำงานนะครับ เครื่องดีเซลเนี่ย จริงๆมันควรจะ ได้ทำงานจนถึงอุณหภูมิ ปกติของมัน แล้วก็ ทำงานอย่างต่อเนื่อง สัก อย่างน้อยๆก็สิบนาทีสิบห้านาทีนะครับ มันไม่เหมาะครับที่จะเอามาขับแบบว่าออกจากหมู่บ้านมา แล้วก็กลับ ไม่ถึงไม่ถึงกิโลอ่ะ ทุกวันทุกวันน่ะ แบตมันก็พัง เขม่าเยอะ พอเขม่ามันเยอะเนี่ย มันก็ปัญหาเยอะ เพราะว่าสมัยนี้เป็นเทอร์โบแปรผัน ครีบติดอะไรติดอีก เออมันโอ้ยุ่งยากครับ ก็อย่างที่ ท่านที่ติดตามก็คงจะทราบอยู่แล้วว่า เออ ผมว่ารถมันมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ นี่ก็ ก็สงสัยว่าน่าจะเป็นแบตเตอรี่อะครับ คือแบตมันก็ปีสองปีละสองปีแล้วครับ อืม ก็ คือพอไฟมันไม่ค่อยดีเนี่ยเนาะ ไฟมันไม่เยอะอ่ะ มันก็ ระบบหัวฉีดอะไรมันก็เพี้ยนอ่ะ ผมว่านะครับ เพราะว่าไปเช็คที่ศูนย์เดนโซ่แล้วก็ไม่เจอปัญหาอะไร อืม นี่ก็เมื่อวาน เมื่อวานก็เดินไม่ค่อยดีตอนออกจากบ้านมานะครับ แต่สักพักก็เดินดี เข้าใจว่าคงเป็นปัญหาเกี่ยวกับแบตเตอรี่เนี่ยแหละครับ เมื่อคืนผมก็เลยไม่ใช่เมื่อคืนน่ะ ตั้งแต่เมื่อเที่ยงนะครับ กลับบ้านมาผมก็ถอดแบตเตอรี่ออกมาเอาไปชาร์จ ก็ แบตมันก็ค่อนข้างจะเสื่อมนะครับ คือปกติเนี่ยมันควรจะ ขึ้น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราชาร์จอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ แต่นี่มันขึ้นแค่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกว่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ล่อเข้าไปตอนสี่ทุ่มอะครับ ก็ตั้งแต่เที่ยงจนถึงสี่ทุ่มอะกว่าจะขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะ อืม แบตเตอรี่มันคงไม่ค่อยดีแล้วล่ะ ก็ ถ้าท่านที่ใช้รถไอ้ทำนองเนี้ยนะครับ รถ พี พี วี เนี่ย หรือรถกระบะเนี่ย ซึ่งมันใช้ระบบหัวฉีดเดนโซ่เกือบทั้งหมดแหละ ทั้ง โตโยต้า อิซูซุ มิตซู อะไรก็หัวฉีดเดนโซ่ จะมีฟอร์ดที่ใช้ของเขาอ่ะ อันเนี้ยผมแนะนำเลยว่า แบตเตอรี่ก็สำคัญขั้วต่อสายไฟก็สำคัญท่อยางอะไรสำคัญหมดอะสำคัญทุกอย่างอะครับคือช่างที่เดนโซ่ก็บอกว่าอะไรมันก็เป็นได้ครับคือหมายถึงอะไรมันก็เป็นสาเหตุของอาการแปลกๆได้อืมก็ เนี่ยแหละครับก็เลยไม่ดับเครื่องครับชาร์จแบตไปให้ความร้อนมันเดินจริงๆก็ไม่ควรจะเดินเบาด้วยนะเพราะเดินเบานี่ก็เขม่าเยอะครับอืม ก็ ไม่รู้จะขับไปไหนอะครับ ให้มันสักสิบห้านาที <laughs> ก็มาเดินเบาก็ให้มันชาร์จแบตไปหน่อยๆก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลยผมก็ ตังก็ไม่มีถ้าตังมีนะผมก็ไล่ข้างเต็มระบบเลยครับแบบที่เขาแนะนำอ่ะคือเปลี่ยนเซ็นเซอร์ให้หมดเลยเปลี่ยนปีกผีเสื้อเปลี่ยน เอส ซี วี เปลี่ยนสายไฟทั้งชุดเออเขาบอกสามหมื่นอยู่ครับอืมถ้าพี่ถ้าคุณพี่ไม่เดือดร้อนนะนะ ไม่คิดมากเออเขาบอกไม่คิดมาก ก็คือเขาจะบอกว่าถ้ามีเงินนั่นแหละแต่มันไม่มีไงครับก็เออก็ก็แน่ พอไม่มีเงินก็เขาก็แนะนำให้ ลองกลับมาถอดสายไฟมาถอดขั้วนะครับปลั๊กอ่ะ มาเอาโซเนกพ่นอะไรให้มัน ไฟมันเดินดีอะครับก็อ่ะ คุณภรรยาซื้อซื้อของเสร็จซื้อ ของสดเสร็จแล้วครับเดี๋ยวจะต้องไปซื้อของให้ ลูกมหาบัณฑิตอีกครับ ก็ไม่นานนะครับผมก็ยังคุยได้ไม่นานเลย อ่า เอาประมาณนี้ครับเดี๋ยวค่อยคุยกันต่อแล้วกันครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ